สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องของยายสำราญย่านผัวนะคะทุกคนค่ะ วันนี้เราเป็นแม่ค้าตลาดค่ะเราก็ จะขอถ่ายทอดบรรยากาศที่ตลาดของเราให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะทุกคนค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดสดค่ะทุกคนค่ะบรรยากาศตลาดสดตอนนี้นะคะ ทุกคนค่ะตลาดของที่ยายสำราญขายของอยู่นี้นะคะ ทุกคนคือตลาดสดขายปลาตลาดวารินเจริญศรีค่ะอยู่ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ทุกคนเอ่อวันนี้ท้องฟ้าทุกคนดูดูดูท้องฟ้านะคะ เอ่อตั้งแต่เช้าแล้วค่ะอึมครึมครึมฟ้าครึมฝนตั้งแต่เช้าแล้วค่ะเรายังไม่เห็นแสงอาทิตย์นะคะทุกคนค่ะ เอ่อ เราอาชีพแม่ค้าก็ต้องมาเหมือนเดิมค่ะที่นี่ซอยปลานะคะทุกคนค่ะบรรยากาศโดยรวมค่ะเอ่อที่นี่ซอยปลานะคะที่เราเอ่อให้เห็นอยู่ทุกคนคือพี่น้องเราค่ะ <laughs> ญาติญาติเรา ทีมงานของเราค่ะพ่อค้าแม่ขายทุกคนค่ะที่อยู่ด้วยกันในซอยนี้อยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วค่ะ <laughs> เอ่อเป็นพี่น้องกันหมดแล้วค่ะ มาทำมาหากินมาค้าขายค่ะ บางคนก็ขายน้ำบางคนก็ขายปลาบางคนก็ขายกบบางคนก็ขายผักค่ะมีมีหลากหลายค่ะมีหลากหลายนะคะทุกคนค่ะอย่างโดยเฉพาะในร้านขายผักโอ้โห อยู่อยู่ใกล้ๆกับร้านของยายสำราญนี่แหละค่ะ พี่น้องกันหมดค่ะซอยปลาซอยผักเนี่ยตลาดเราอยู่ด้วยกันมาหลายปีค่ะ ถ้าวันไหนไม่มาตลาดเนี่ยคิดถึงตลาดนะคะทุกคนค่ะเราอยู่กันแบบพี่แบบน้องแบบลูกแบบหลานกับแบบเพื่อนแบบฝูงแบบเครือญาติจริงๆนะคะทุกคนแต่ว่าต่างพ่อต่างแม่ต่าง บ้านนะคะแต่ว่ามาอยู่ด้วยกันก็เป็นครอบครัวใหญ่ค่ะเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ นี่ค่ะโซนโซนนี้เป็นโซนขายผักเนาะ ผักสวยสวยงามงามค่ะทุกคนค่ะน่ากินน่าซื้อน่าจับจ่ายใช้สอยมากเลยค่ะ ถ้าเข้าร้านนี้นะคะร้านย่าจะหน่อยนี่แหละถ้าเข้าร้านนี้นะคะถามหาผักอะไรมีหมดค่ะทุกคนค่ะ <laughs> มีหมดทุกผักเลยนะคะทุกคน <laughs> ขอให้ถามค่ะ เราจะรังสรรค์จัดหาได้หมดเลยค่ะผักสวยสวยค่ะทุกคนค่ะยายหน่อยเป็นแม่ค้าขายปลานะแต่เนี่ยร้านญาติเราขายผักค่ะก็ขอ ให้เพื่อนๆดูนี่แหละไม่มีอะไรจะถ่ายค่ะทุกคนค่ะ <laughs> เราก็เด็กใหม่เนาะช่องน้อยๆเปิดใหม่ค่ะทุกคนค่ะยังไม่มีอะไรเป็นสาระเป็นแก่นสารไม่มีแนวทางอะไรที่ชัดเจนแน่นอนค่ะแต่ว่าเราก็ก็ขอถ่ายทอดในลักษณะของวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ของเราเป็นแม่ค้านะคะทุกคนค่ะแม่ค้าขายปลาก็ใช้ชีวิตอยู่ในซอยปลาซะส่วนมากค่ะวันวันหนึ่งอ่ะ ประมาณแปดโมงเช้านี่เรามาแล้วนะคะทุกคนค่ะกว่าจะกลับบ้านได้ก็นู่นแหละค่ะสองทุ่มนะคะเนี่ยบรรยากาศช่วงนี้ตอนนี้ค่ะทุกคนบรรยากาศสดๆนะคะทุกคนครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะฝนยังไม่ตกหรอกค่ะแต่ว่าครึ้มอึมครึมทั้งวันเลยค่ะ ทุกคนเพื่อนๆดูสิคะ ว่าเห็นลูกค้าไหม เพื่อนๆดูสิตั้งแต่ยายหน่อยพูดมาเนี่ย เนี่ย ยังไม่มีลูกค้าเลยใช่ไหมทุกคนค่ะ ทุกคนว่าน่าสงสารไหมซอยปลาเนี่ย ตลาดที่เราอยู่เนี่ยทุกคนยายหน่อยก็ถ่ายมาตั้งหลายนาทีแล้วนะเนี่ยไม่มีลูกค้าเท่าไหร่นะคะทุกคนค่ะยังเงียบเชียบอยู่เลยค่ะ <laughs> ฝนก็จะตกค่ะ ลูกค้าก็ยังไม่มาแล้วค่ะ ช่วงเนี้ย มันก็จะเป็นแต่บรรยากาศพ่อค้าแม่ขายที่ตระเตรียมสินค้ารอลูกค้ากันค่ะทุกคนค่ะ ให้เพื่อนๆดูเนาะ <laughs> เอ่อขอบพระคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆที่จะเข้ามา ดูคลิปดูไลฟ์ของยายหน่อยเนี่ยค่ะอาจจะเข้ามาในภายหลังเนาะหรือใครที่กำลังดูอยู่ใครที่ผ่านไปผ่านมามาเจอก็ ดูแล้วก็ ให้ความเมตตายายหน่อยขอบพระคุณมากนะคะ ช่องยายสำราญย่านผัวค่ะทุกคนฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ช่องใหม่ป้ายแดงค่ะ ช่องใหม่ป้ายแดงนะคะ ค่ะบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนลูกค้าก็ยังเดินไม่มากค่ะ เพราะว่ามันยังไม่ถึงช่วงตอนเย็นช่วงค่ำค่ะเพราะว่าโดยหลักๆ แล้วตลาดเนี่ยจะเป็นตลาดตอนเย็นค่ะทุกคนค่ะ อ่าบ่ายค่อยไปหาเย็นเนี่ยผู้คนจะเยอะ ลูกค้าจะเยอะค่ะแต่ช่วงนี้ยังยังช่วง ยังไม่เย็นมากเนาะลูกค้าก็จะปรับปลาอยู่ค่ะ อ้าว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 น้องเรา น้องเราอ่าในขณะที่รอนะคะ เราก็ต้องนั่งมากก็เหนื่อยก็เหนื่อยนะคะ <laughs> นั่งมากก็เหนื่อยค่ะขออนุญาตเอนหลังสักแป๊บนะคะเราก็จะมีการเอนหลังนิดหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ น้องเราน้องเราไม่เป็นไรค่ะน้องเรา ทุกคนในซอยปลาคือพี่น้องกันหมดค่ะทุกคนค่ะ รอลูกค้าอยู่ก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะเอาแค่นี้ก่อนนะคลิปนี้นะให้ดูบรรยากาศรอบๆบรรยากาศโดยรวมค่ะเอาประมาณนี้ก่อนค่ะทุกคน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เดี๋ยวค่อยอัปเดตใหม่เนาะ